สวัสดีค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ ในช่อง noivideo นะคะ วันนี้มาในช่วงการตอบคำถามนะคะเนาะก็ต้องขอบคุณทุกคำถามที่ถามเข้ามานะคะเนาะอย่างเช่นน้องคนนี้นะคะ ถามเข้ามานะคะ ว่ากดบันทึกแล้ววิดีโอไม่ถูกจัดเก็บในอัลบั้มภาพ ในคลังวิดีโอก็ไม่มีไม่รู้ถูกจัดเก็บไว้ที่ไหน ซึ่งน้องถามมาแล้วเมื่อเดือนที่แล้ว ถ้าเป็นของ Android เนี่ยเราจัดเก็บปุ๊บมันจะสามารถเซฟได้เลยนะในในอัลบั้มภาพนะคะ แต่ถ้าเราหาไม่เจอเนี่ย อยากที่จะให้ลองไปรีเซ็ตเครื่องดูนะคะรีเซ็ตเครื่องแล้วเข้ามาดูใหม่ว่ามันบันทึกได้ไหมหรือว่าลองลองบันทึกใหม่ดูนะคะ ว่ามันจะยังจัดเก็บอยู่ไหมหรือถ้าไม่อย่างนั้นเราลองเคลียร์คลังรูปภาพของเราดูนะคะ ว่าเผื่อว่าคลังรูปภาพของเราเต็มนะคะเนาะเพราะว่าปัญหานี้น้อยก็เคยเจอเหมือนกันนะคะ ก็คือแบบว่าเซฟแล้วมันไม่เข้ามานะคะ ก็เลยได้แบบลองไปรีเซ็ตเครื่องลองปิดเปิดใหม่นะคะ แล้วพอเปิดเข้ามามันก็สามารถบันทึก บันทึกวิดีโอใน Messenger ได้นะคะ และถ้าเป็นของ iOS นะคะ เวลาที่เราบันทึกวิดีโอใน iOS เนี่ย เขาจะถามเราทุกครั้งเลยว่าให้เขาจัดเก็บภาพไปที่อัลบั้มภาพหรือเปล่านะคะ เราก็กดบันทึกที่อัลบั้มภาพนะคะ ส่วน iOS นี่ก็จะง่ายหน่อยนะ แต่ Android นะคะ ถ้าเราเจอปัญหาที่ ที่น้องบอกนะคะ ก็คือว่าไม่รู้ว่ามันไปถูกจัดเก็บไว้ไหนนะ ก็ลองอ่าลองอัปเดตนะคะ ลองอัปเดต โทรศัพท์ของเราดูนะคะ แล้วก็ลองแบบ ปิดเปิดใหม่นะคะ แล้วลองบันทึกดูเนาะ